สวัสดีค่ะแอดมินแก้วนะคะหาแฟนหาคู่ต่างชาติออนไลน์นะคะ เรามีผ่อนจ่ายเนาะอย่างที่บอกว่ามี2แพ็กเกจนะคะแพ็กเกจ6เดือนกับแพ็กเกจ1ปีทุกๆแพ็กเกจเนี่ยเราให้โอกาสอนุโลมให้ผ่อนจ่ายแค่ 3,000 บาทงวดแรกหรือบางคนขอโปรขออะไรไม่มีตังเราก็ดูเป็นกรณีไปใช่ไหมคะ ทีนี้ถึงเวลาจ่ายงวดแอดไม่ได้กังวลเรื่องเงินเลยนะเพราะว่าเงินแค่ไม่กี่พันไม่ได้ทำให้แอดจนลงหรือว่ารวยขึ้น นะสาเหตุที่ไม่จ่ายงวดก็จะมี สมัครมาเดือนเดียวได้แฟนเลยอันนั้นก็โชคดียินดีด้วยนะคะ อย่างที่สองโอ้ท้อแท้หาแฟนไม่ได้เลยยังไม่มีใครคุยเลยหนีหายหมดเดือนเดียวนะคะคุณค่ะเดือนเดียวนะคะนะ มันควรจะไปต่อไหมคะส่วนคนที่ได้แฟนแล้วอันนั้นน่ะ ก็ดูเหมือนจะเห็นแก่ตัวเกินไปอ่ะได้แฟนแล้วอุ้ยฉันไปแล้วอุ้ยฉันจ่ายมาแค่ผ่อนจ่ายงวดเดียวได้แฟนเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ คุณได้แฟนมันไม่มีอะไรแน่นอน3 วัน 5 วัน เขาอาจจะหายไปก็ได้ บางคนจะแต่งแล้วมั่นแล้วยังหายเลยค่ะอันนี้แค่เจอกันเดือนเดียวใช่ไหมคะและต่อไปสมมุติว่ารู้จักกันต่อ การออกเดทการนัดเจอฝรั่งการที่จะพาแฟนต่างชาติมาขอวีซ่าฝรั่งขอวีซ่าไปหาเขาการเดินทางหรือไปจนถึงการแต่งงานหรือไปจนถึงการไปอยู่ต่างประเทศคือแอดมินแก้วยังเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดนะคะ ดังนั้นสมัครมาแค่เดือนเดียวอยากจะให้จ่ายงวด ประเด็นไม่ใช่เรื่องเงินอยู่ที่เรื่องภาพพจน์ของแอดมินแก้วด้วยอย่างคนที่สมัครมาเดือนเดียวแล้วไม่ได้คู่เป็นไงคะ เอาไปพูดเสียเสียหายหายอาจจะไปพูดแบบนั้นได้สมัครมาหาเพจกับแอดมินแก้วอุ้ยเพจนี้เคยสมัครแล้ว เสียเงินฟรี แล้วไม่พูดให้จบหรอคะว่าเนี่ยฉันสมัครมาแค่เดือนเดียว แต่เขาเนี่ยมีสิทธิ์ให้หลายข้อเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย 3-4 เดือน เขาได้คู่กันเกือบทุกคน แต่ทำไมคะฉันมาแค่เดือนเดียว มันคือภาพพจน์ ของเพจเรานะคะนะเพราะแอดรับรองเลยว่าคนที่ใช้สิทธิ์ครบทุกข้อต่อเนื่องใกล้ชิดแอดมินแก้วได้แฟนทุกคนค่ะ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะเพราะโปรไฟล์ในเว็บไซต์ใช้งานได้ตลอดชีพอยู่แล้วอ่ะก็ยังเป็นส่วนของเพจเราที่เราดูแลนะคะปรึกษาแอดตลอดชีพอยู่แล้วแต่อย่างน้อยคุณต้องจ่ายให้ครบแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งอย่างน้อย6เดือนเนี่ยจ่ายงวด2ก็ได้แพ็กเกจ6เดือนแล้วนะยิ่งเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคุณจ่ายแค่งวดเดียวแล้วคุณไปเลยมันแพงนะ สำหรับคุณนะแอด ไม่ซีเรียสเลยนะแอดอะแฟร์คือไม่จ่ายงวดก็คือ จบไม่ให้การดูแลไม่ให้สิทธิ์ทุกข้อเลยนะคะก็แฟร์ใช่ไหมแต่คุณล่ะคุณจ่ายมาแค่เดือนเดียว 3,000 แพงไหม กับจ่ายต่ออีกงวดก็จะได้แพ็กเกจ6เดือนแล้วซึ่งถูกมากกับบริการที่ได้รับนะคะก็ลองพิจารณาดูอันเนี้ย ก็เลยอยากให้ต่องวดถ้าคนที่ตัดสินใจจะ สมัครเข้ามาแบบผ่อนจ่ายแล้วเราอุตส่าห์ให้โอกาสผ่อนจ่ายก็ดอกเบี้ย 0% ไม่ได้คิดดอกอะไรเลยได้เท่ากับเพื่อนคนที่เขาจ่ายเต็มเลยได้สิทธิ์ทุกข้อตั้งแต่แรกนะคะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่สมัครเข้ามาแบบผ่อนจ่ายนะคะเงื่อนไขการผ่อนจ่ายรายละเอียดชัดเจนนะแต่อยากให้ลุยต่ออยากให้ใช้สิทธิ์ต่ออยากให้แบบ รับแพ็กเกจใดแพ็กเกจหนึ่งอ่ะให้มัน ไปให้สุดด้วยกันนะคะนะ เส้นชัยมาดามรอคุณอยู่นะทุกคนเขาได้คู่แล้วทำไมเราจะไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าใครสนใจอยากสมัครก็ตัดสินใจได้เลยทักที่ LINE แอดมินแก้ว LINE นี้ได้เลยนะคะยินดีดูแลค่ะ